สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่องสมพร channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ดูวิธีนึ่งข้าวนะคะ กระทะไฟฟ้า นี่นะคะ แก๊สเราหมดนะคะ เราก็เลยต้องทำแบบนี้ นึ่งกระทะไฟฟ้าค่ะ กระทะนี้ก็เจาะ รูเปิดตูด เจาะตูดนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่กระทะ ก็เอาหม้อนะคะ หม้อนี้เจาะตูดเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำใส่กระทะแล้วก็หม้อวางลงไป แล้วก็เอาข้าวใส่ เอาหัวตั้งนะ แก๊สเราหมดนะคะ เราก็เลยต้องทำแบบนี้ นี่ แต่ก็จะเปลืองไฟนิดนึงนะคะ ก็ต้องทำใจเพราะว่าแก๊สหมด นี่นะคะ แล้วก็จะให้ดูเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ